ู่วลักล้านหมดเลยง้ามแท้ธรรมศาสตร์ทงนาบ้านกวนพันพี่น้องเลยมัวไฟกำลังกำพ่อกบแรงไยตัวนี้เป็นไฟแม่เนาะหอดับแรงมามัวไฟมันคับพ่อกับแรงเองคือเขามีแต่ใจให้เจ้านั้นหอดยามเจ้าตัดสัมพันธ์ เจ็บคักหัวใจอ้ายบมีรถหรูมีแต่ล้นไยอยามฝนตกน้ำไหลก็ยังไท่หน้าได้เสื้อกะเกาทรงกะขาดแต่ใจอ้ายบเคยให้ไพยทุกอย่างให้เจ้าคนเดียวย้อนว่าอายมันจนเจ้าจังบ่เอา ลดเงาเงินล้นปานผู้เขาอายการได้แต่เมาหักเจ้าบ่ทันเขาได้แต่เจ็บเบาเบาอยู่ผู้เดียวกาางทงคำคืนยามลมโศยไม้นั่งบึงฟ้าคิดพ่อแต่เจ้าลาน้ำตามันไหลหลังย้อนหักที่อายหวังสุดท้ายพังทลายเจ้าจังทิมอาย ไ,ไอาโบมีรถลูมีแต่รถไทยยามฝนตกน้ำไหลก็ยังไทยหน้าได้เสื้อกะเกา่าซองกะขาดแต่ใจอายบเคยให้ไยัย อย่างให้เจ้าคนเดียวย้อนว่าอายมันจนเจ้าจังบ่เอาเลือกคนมีรถเงาเงินล้นปานภูเขาอายก็ได้แต่เมาหักเจ้าบ่ทันเขาได้แต่เจ็บเบาๆอยู่ผู้เดียวกลางทงคำคืนยามลมโซย เ้บาวสอนสิพี่น้องเข้าเข้าไปเที่ยวสนอบทลาคือเก้าเนาะไปทางบ้านควนพันจากนี้ไปประมาณสองสามกิโลเมตรเป็นบ้านที่อยู่อ้อมหอบไปด้วยผู้พาหินปูนเนาะสวยงามได้พี่น้องเข้าไปทางในนี่ก็จิมีหลายบ้าน พานขวนพันบานตาดพระไล่จนพันบานเวียงบานหลวงพ่อคือจำเรีองยมราชแข่งขมวนติดตามขราบส่มบื้องบรรยากาศทำการม่ร้องว่าจะเป็นอะไร ไปเล่าตามใจไปใดทุกท,ที่เที่ยวธรรมศาสตร์ผู้พาป่าดงท่งให้ทองนาะเที่ยวสนนบทไปกับซอนอ่อนทัว่เบาสอนขอออนให้กำลังใจสวยกดไลกดติดตามกดกระดิ่งขอสัญญาจะหาคลิปดีๆ ในชีวิตนี้ขออยู่เคียงข้างเอซีเมื่อเรายังมีสิ่งดีๆไปได้ทุกที่ขอเพียงกันต้องการจะเนื้อเลือดใต้อมเดินไปทุกเส้นทางเธอจะลำบากขอไปเพื่อเอซ ทางหน้าอันทะเลหมอกงามขนาดบรรยากาศใจกลางบ้านมวนพันเมื่อยมอลาบแวดขําม่วนนะบ้านใหญ่มันสมควรจังไดห้ใจขอสู่ต่อไปจากใจซ้อนอ่อนทว่เมืองราวยังมีสิ่งดี ที่ขอเพียงพันต้องการจะเนื้อเลือดใ้พร้อมเดินไปทุกเส้นทางเธอจะลำบากขอไปเพื่อเฟซี จะเนื้อเลือดไตพอมเดินไปทุกเส้นทางเธอจะลำบากขอไปเพื่อเทพศีวิวหลักล้านแบบนี้นาำแท้แต่เบอร์เงาเนี่ย งามีธรรมชาตรทงนาบ้านกวนพันพี่น้องเลยงามีๆบอนี้พันดำนาแล้วเนาะแต่ว่าบางบอนยังพันได้ดับเถอะอน,นี่ก็เป็นทางเข้าไปบ้านเพิ่นเนาะมาสุดซรัมี้เนาะเม่มีทางไปต่อแล้วรงนาก็ติดครับเอ่ออมผาเลยพี่น้องบอกได้เลยว่าวิวหลักล้านพี่น้อง การสุดๆหัวควายกำลังกับข้อกับแรงหลังจากที่มันไปหาเลาะเลีหยงยาชีวิตบ้านนายำแรงที่น้อง บ้านเนาะพี่น้องเป็นบ้านเดียวแล้วยาวเหยียดมาตามหอมผาควายก็มีงามเลยลืมมาพี่มาทายอีกมุมนึงให้พี่น้องได้เบิงเนาะควายกำลัเงเล่มหยาอยู่ ไฟตัวนี้เป็นไฟแม่นะไฟแม่ใหญ่เนปะ็นสลายลูปเติมแล้วเบงนียังมีวิธีชีวิตแบบดั้งเดิมนเนาะใครเห็นอยู่พี่น้องส่วนนาบทลาน้งบานควนพันเมืองยมมาลา ở bên bán là sàn nhé Tập à, thang cao Học với thang nhé bà, à, bà xuống sẵn chứ nông à, Vâng như thế chó à cho xuống vào này Và một cái chó mông quang Và hiện tổ chính xuống đấy vì nó আকা দি আকাশ দিছোঁ กลับมาทางบ้านโพนแฉนเนาะพี่น้องนี่ก็เป็นคลิปภาพบรรยากาศเบ้าสอนพาพี่น้องเลาะเที่ยวสนอบทเล่ามาทางบ้านขวนพันเนาะพาพี่น้องมาเบิ่งผู้ผาปลาดงตัวสวยงามพี่จีวิวหลักล้านพี่นอ้องมาครานี้เบาสอนขออนุญาตพี่ชิมนี่ไวส้สำนีก่อนเนาะคลิปหน้าพบก,กันใหม่เป็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ให้กำลังใจเบ้าสอนได้เนาะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้เดยสำหรับคลิปนี้สบายดี